Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love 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 สวัสดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง love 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 Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love love โอ้ยเป็นหวัด เป็นหวัดเป็นหวัดพี่น้อง นอนดึกหลายก็ได้ นอนดึกทุกวัน Are you sleeping Are you sleeping สวัสดีค่ะหกล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆมื้อนี้ เอฟ ซี มาให้อย่างล้นหลามเลยขอบคุณหลายๆ Thank you you so much for watching love love welcome the my house Duangduean thank you ว้าวสิบเอ็ดล้านดวงใจพี่น้อง love love โอ้มื้อนี้ มื้อนี้ลมบนมาให้เยอะแยะเลยพี่น้องให้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง thank you มื้อนี้ลมบนพัดมาจั่งใดน้อได้หลายแท้น้อมื้อนี้เนาะ โอ้บ่คิดบ่ฝันว่าลมบนสิมาให้หลายปานนี้พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเปิดการมองเห็น ขอบคุณหลายๆเด้อหกล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง love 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 ทางพี่คือมิดแต่น้อนี่เนาะทางมิดมิดจีดีแต่เนาะไปทางใดเบิดเนาะว่าขอบคุณหกล้านดวงใจเจ็ดล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you for coming thank you ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจที่ไฮไลท์ทำไฮไลท์ก่อน โอ้มื้อนี้เปิดการมองเห็นคนมาหลายพี่น้อง คนมาหลายเป็นประวัติศาสตร์เลย เปิดการมองเห็นขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณพี่ยูเด้อพี่น้อง Thank you you so much for watching love love ทางนี้ยังบ่ทันได้นั่นอยู่ทางนี้ยังเป็นเลขศูนย์ทางนี้ยังเป็นเลขศูนย์อยู่ขอบคุณหกล้านดวงใจแปดล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love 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 <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ย ดีใจดีใจพี่น้องเอ้ย happy happy มีความสุขสวัสดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง Thank you you so much for watching. Love love. Hello everyone. Welcome the my house Duangduean Thank you love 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 love. มื้อนี้เป็นมื้อมีความสุข สนุกรื่นเริงฤทัย <laughs> มื้อนี้ happy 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 มีความสุข มีคนมาหลายก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้เฒ่าดีใจ <laughs> ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆสิบเอ็ดล้านดวงใจเก้าล้านดวงใจ มาแล้วมาแล้ว <laughs> come back แล้วซอยแล้วซอยเหลือแล้วลมบนมาซอยเหลือแล้ว ขอบคุณ เอ ไอ เด้อ เอ ไอ เอ ไอ นำส่งแล้วพี่น้อง เอ ไอ นำส่งแล้วขอบคุณเก้าล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณเก้าล้านดวงใจ love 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 หกล้านดวงใจก็ love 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 ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังแรงใจโอ้ยน้ำมูกไหลไข้ย่อยละทางนี้คือเงียบขึ้นเนาะทางนี้คือเงียบคือหมอห้อยไข่แต่เนาะนี่เนาะสวัสดีค่ะสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง Hello everyone for watching. Thank you so.